มาเด้อจ้ามากินข้าววันนี้กินอะไรคะ ดูอาการนั่นก็รู้ สั่งดูนะอาการนั่นก็รู้ขนมจีนพี่น้อง รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีเช้าวันใหม่สดใสนะคะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันใหม่สดใส เออ ปีกไก่หน่อยพี่หน่อยปีกไก่หน่อย <laughs> มีแบบปีกไก่หน่อยอันนี้โอ้สุดยอด อันนี้เสนอเด้อพี่น้อง แกงไก่พี่น้องแกงไก่เมนูไก่ไก่พี่น้อง <laughs> ข่อยว่าข่อยจะ ไดเอท มื้อนี้ข่อยขอลาไดเอทมื้อหนึ่งมื้อเด้อพี่น้อง มีการขอลาใบไดเอทเด้ มันคืออาหารโปรดนะคะ ถ้าขนมกิน กินนะพี่น้อง พยานอ้วนดอก อ้วนก็ย่อมอ้วน <coughs> ขอให้ได้กินนะคะ คิสวสันคิส <laughs> เจ้าจะว่าเหรอเด้อ เวลาเราเจออาหารโปรด เขาจะ ชื่นใจมากค่ะ ลวกผักพี่น้องลวกผักลวกผักว้าวกะละมังหนึ่งมาเด้อ ผักกะหล่ำก็ไปบัวบก อืม มันแซ่บ ถ้ากินแบบนี้พี่น้องข่อยมากมาก ทำให้อารมณ์คนกินสดชื่น ถ้ากินอาหารโปรดอย่าขัดเขาเจ้าเด้อเขาเจ้ามีความสุขไปเขาเจ้าไปเถอะ รักนะจุ๊บจุ๊บ คิดถึงเพื่อนทุกวันนะคะ วันนี้กินข้าว กินข้าวแต่เช้ากันค่ะ วันนี้ตื่น เสาของนางตื่นเสาของนางแปดโมงสี่สิบสี่ <laughs> เสานี่หนีหน่องเสาสุดแล้ว เสาอีกสเต็ปหนึ่งของนางก็คือ สิบเอ็ดโมงเสาสุดเสา อืม ผักกะหล่ำ อืม ชอบพี่น้อง ใครเข้ามาดูคลิปกดให้หน่อยนะคะไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ เลิฟๆกดติดตามให้หน่อยนะคะ